ใส่ได้เลยปารีสเปิดน้ำ ปารีสทำได้ เปิดน้ำแต่สักหน่อยครับผมได้ เกี่ยวปะเนี่ยเกี่ยวปะนี่ เกี่ยวมีครับเกี่ยวมีครับ น้ำแต่พอไอ้วันมันได้ยังสวดตัวกลางที่ว่ะ
บริษัทเปิดมารับซื้อที่หน้าสวนนะครับ ที่อ่างเก็บน้ำจวาครับ
เจ้ามาพอดี หลวงประเดือดแล้วนะ
ก็เริ่มตอนแรกก็ได้ปลูกนิดๆหน่อยๆครับก็เริ่มเราเราไม่ค่อยชำนาญครับแล้วก็เริ่ม ปลูกเยอะขึ้นแล้วก็ได้เป็นตัวแทนของบริษัท แล้วก็มี รถ ขนส่งรับส่งผลผลิต ก็ดีขึ้นนะครับ
ไปโรงงานโรงงานก็เปิ้นว่าเอาไปส่งที่ญี่ปุ่นครับ ดีใจมากครับส่งถึงญี่ปุ่นนะครับ รู้สึกว่าภูมิใจว่า หัวพวกเปิ้นบอกกินกันเนี่ยกัน จริงก็มากินกับ ลำอร่อยกรอบดีครับ
เราเฉลี่ยรายได้ เรามาทำตรงนี้กับเราไปทำงานในเมือง ก็รายได้เราอาจจะได้เยอะกว่าในเมืองอยู่ได้นะครับอยู่แบบมั่นคงเราทำแล้วเรามีความสุขครับได้อยู่กับบ้านเรา ได้มีรายได้จุนเจือครอบครัวเรามีครอบครัวที่เข้มแข็ง มั่นคง อยู่กับ ป่าอยู่กับ ชุมชนครับในป่า
ดังพระราชปณิธานที่ตั้งไว้ คือให้ชาวบ้านได้อยู่ร่วมกับป่าได้อย่างเกื้อกูล พื้นที่ป่าขยายมากขึ้น ชาวบ้านในพื้นที่ซึ่งรวมถึงสีมาและภรรยา ยังสามารถเข้าไปใช้ประโยชน์จากป่าไม้ของพวกเขาเองเพื่อการยังชีพ
บุกรุกบ่ได้ครับ บุกรุกนี่ตั้งป่าไม้ตั้งเจ้านายเปิ้นมายับมาจับเปิ้นครับ บุกรุกขึ้นตึ้งบ่ได้ครับ ถ้าว่าจะแปลงเฮือนสร้างเฮือนสักหลังหนึ่งก็ ไปขอกับป้าหลวงขออนุญาตแล้วก็กรรมการมีอยู่สิบสองคนเนี่ยเซ็นเซ็นเซ็นว่าเออบ้านคนนี้เนี่ยได้แปลงเฮือนเนี่ย แต่แปลงหมดพออยู่พอนี้นะจะแปลงแบบใหญ่ๆนี่แปลงมาได้ครับเขาก็ไปเอาเอาหนอครับ เอาหนอมากินหาเห็ดหาหนอมากิน ป่าสายสวยมีป่าอนุรักษ์มีครับ
ราษฎรในพื้นที่เนี่ยปีหนึ่งเขาก็จะร่วมกันปลูกป่าในวันสำคัญต่างๆ อย่างเช่นใกล้จะถึงนี่คือวันที่ สิบสอง สอง สิงหาซึ่งเป็นวัน วันคล้ายวันพระราชสมภพของพระองค์ท่านนะครับ ก็เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับ ก็ราษฎรก็จะร่วมกันปลูก ในการทำการเกษตรของเขาเนี่ยเขาจะไม่ไปบุกรุกป่าใหม่ นะครับเขาจะทำเฉพาะพื้นที่ของเขาที่มันมีอยู่ประมาณสามไร่ถึงห้าไร่ แต่เขาจะทำหลายๆครั้ง เพราะว่าน้ำดี
เขาก็มีเงินมีกินมีใช้เขาไม่ไปบุกรุกป่าไม้นะครับป่าไม้อยู่ได้นะครับคือกำไรของ ของโครงการกำไรของแผ่นดิน
ที่โครงการส่งเสริมศิลปาชีพบ้านบ่อเดือนห้า มีสมาชิกที่ผลิตเส้นไหมและทอผ้าไหมในโครงการมากกว่า เก้าร้อย คน
แต่ก่อนนะคะของสังคอเองนะคะกะ สมมติว่าเลี้ยงม่อนปลูกม่อนปลูกไหมได้แล้วก็เอาไปขายเองนะขึ้นตำหนักเองไปเองไปไผไปมั่นพอพอรุ่นรุ่นนี้เขามาปั๊บเนี่ยก็มีการร่วมกลุ่มกัน
ผลิตภัณฑ์ไหมทั้งหมดสมาชิก จะนำมาขายให้กับโครงการ เพื่อส่งต่อไปยังมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
เป็นการร่วมกลุ่มกันแบบแบบรูปลักษณะของคณะกรรมการรูปลักษณะของเจ้าหน้าที่โครงการ แต่ในในในตัวแต่ละบ้านเองนะคะของสังคอของบ่อเดินหาของโคกผู้ของคอน้อยคอใหญ่นะคะทุกทุกทุกหมู่บ้านจะมีคณะกรรมการอยู่แล้วก็เอาผ้าไหมมาร่วมกันแต่ละบ้านแล้วก็มาร่วมกันที่โครงการที่ศูนย์แล้วก็เอาไปส่งพุ่น เดี๋ยวนี้นะคะรอบสามเดือนนี้สมาชิกสิมารับเงินนะคะเพิ่นเอาผ้าไปส่งแล้วก็มารับเอาเงินเนาะค่ะก็ บางคนได้ไปหมื่นก็มีเนี่ยค่ะบางคนก็ได้แค่พันสองพันต่ำสุดสิอยู่ที่พันกว่านะคะนี่คือขายผ้า ผ้าฝ้ายผ้าไหมนะคะเส้นไหมมีเบิดละค่ะ ตอนนี้บ้าน
ทองสา มีรัตนา แต่ส่งในนามผัวเฮาแม่
เคยเห็นบ้านบ้านคุณเฮดนะ เออบ่ต้องใช้ถุงมือ
แผ่นดินนี่ที่สร้างไอ้ให้เรามีอยู่มีกิน แผ่นดินที่เราเคยอยู่เคยกินนี่ถ้าถ้าว่าเป็นหยังมาเราก็คือสิเสียใจที่สุดค่ะเพราะว่าเพราะว่าแผ่นดินที่อยู่มันอบอุ่น แล้วก็มีกับสร้างแรงบันดาลใจให้เราอยากกลับมา แผ่นดินบ้านเราพ่อแม่เราอยู่หั้นนะ
แม้จะเป็นพื้นที่ห่างไกล แต่น้ำจากพระราชหฤทัยก็แผ่มาถึง ซึ่งทำให้ครอบครัวของสีมาและชาวบ้านในพื้นที่ มีรายได้ มีงานทำให้แผ่นดินเกิดของตนเอง และยังสามารถอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างยั่งยืน
มีความภูมิใจครับวิถีชีวิตนี่ผมภูมิใจขนาดครับ ผมตั้งใจทำงานทำการเกษตรมาผมก็ได้ผลผลิตขึ้นมาได้มีเงินมีทองมาเองครับ อยากนึกได้อันนั้นก็คือว่าได้ทำให้ต้องสำเร็จนะครับ <laughs> มีความสุข แบบครอบครัวอบอุ่นนะครับ
การอยู่กับครอบครัวกับเจ้าการทำงานอะหยังก็ มันแบบว่าเราบ่บ่อีดเลยอะเจ้า แต่ก่อนนี่เราอีดแล้วก็ออกจากบ้านจากจองไปก็บ่ได้อยู่ในบ้านเนี่ยเจ้าเดี๋ยวนี้เรา มาทำงานในบ้านเราโมอี้เราก็สบายใจแล้วเจ้า
เหมือนฟ้าประทานให้กับหมู่บ้านครับของเรา ทำให้ความเป็นอยู่ดีขึ้นเหมือนเหมือน เหมือนดึงเราขึ้นมาเลยครับ จากจากเราอยู่แบบอดๆอยากๆเราก็อิ่มท้องอยู่ได้ ลูกลูกได้เรียนหนังสือครับ
การจัดตั้งโครงการขึ้นมา มองตั้งแต่ ยอดเขายอดดอยไปจนไปไปสู่กรุงเทพมหานครหรือว่าพื้นล่างสุด เพราะว่าการที่เรามา แนะนำมามาให้ความรู้กับราษฎรบนภูเขาให้เขาใช้สารเคมีลดน้อยลงอันนี้ก็คือเราพัฒนาบนยอดเขาแต่สามารถ ช่วยราษฎรที่อยู่ ปลายน้ำให้เขาบริโภคน้ำที่ไหลจากภูเขาไปให้มีสารพิษน้อยที่สุด
พอได้รับการพัฒนาต่างๆอย่างที่ได้กล่าวมานะครับ ถนนหนทางดีแหล่งน้ำดีตอนนี้ ทุกบ้านมีทีวีดูมี รถใช้นะครับซึ่งก็เป็น สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับทำให้เขามีความสุขขึ้นนะครับในทุกวันนี้นะครับ
อ๋อ ผมขอบใจของ แม่หลวงครับ เรื่องความอบอุ่นครับ แบบว่าน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ดีครับ ถ้าว่าแม่หลวงเขาเพิ่มมามีฟ้ามีโครงการเกิดขึ้นมาป่าไม้นี่ ถ้าจะลุกจะนี้ไปก็ครับ จะเพี้ยวจะทางกันไปอ่ะ ให้เกิดโครงการมาตั้งทหารกรมพัฒนาก็ประกอบมาช่วยช่วยช่วยกันดูแลช่วยกันเนี่ยครับ
เป็นความภาคภูมิใจหลายที่ที่เกิดมาเป็นคนอีสานบอกกับคนไทยคนหนึ่งนะคะ ใต้ร่มพระบารมีเพิ่นน่ะนะคะภูมิใจที่เกิดเป็นคนไทยได้เกิดอยู่ในพื้นแผ่นดินไทยเนี่ยนะคะ แผ่นดินไทยเป็นแผ่นดินที่ว่าเอาอย่างลงกับเป็นเป็นอาหารใดเป็นเงินเป็นทองใดขออย่างเดียวให้เฮาขยัน
โครงการในพระราชดำริ จึงเปรียบเสมือนสายใยของแผ่นดิน ที่ได้เชื่อมความผูกพันของคนไทยให้เกิดความหวงแหนในพื้นแผ่นดินไทย
แผ่นดินถิ่นฐานบ้านเกิด
ไม่เคยระเหิดห่างไกลใจยังได้กลิ่น
อู่ข้าวอู่น้ำวิธีงดงามพออยู่พอกิน
บทเพลงปรึกไพรกล่อมดวงใจยังแววแผ่วยิน หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดินทุ่งรวงทองท้องนาบ้านเรา หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดินทุ่งรวงทองท้องนาบ้านเรา